ทุกคนหัวขาหมูอยู่ตรงนี้นะ หัวขาหมูอร่อยมากอร่อยที่สุดในลำปางขอบอกเจ้าอื่นไม่อร่อยเท่าไหร่นะฮะแต่เจ้านี้อร่อยที่สุดเจ้าอื่นอร่อยไหมหรอก็ไม่เคยไปกินนะเนาะก็ไปกินแต่บางร้านก็ไม่อร่อยนะอันนี้ก็ไม่ได้ว่านะฮะพูดตามจริงนี่ฮะตรงนี้จะเป็น Bluebird Cafe ในสวนของห้าแยก นะฮะก็ก็เลิศนะฮะอันนี้เลิศมากอาหารแบบว่าอร่อยมากอุ้ยตายแล้วเรามานี้นี่ เรามาโชสเทสจ้ะร้านเทสโกโก้จ้ะ อันนี้คือเป็นร้านกาแฟที่เน้นโกโก้ชายงชาเย็นกาแฟนะฮะอันนี้อินทราเอาเลตจ้ะอินทราเอาเลตซึ่งดังมากเป็นเคยไปโรงงานที่บอกไงออกนอกเมืองไปเคยไปดูโรงงานเขาใหญ่มากเนี่ยฮะ นะฮะเซรามิกนครลำปางทุกคนนะอู้ทำไมทำไมเดียรถไฟจะออกแล้วอ่ะไม่ทันแล้วอ่ะว่าจะซื้อหัวขาหมู ไม่เอาไม่เป็นไรค่อยคราวหน้า นะฮะ ร้านขาแต่ถ้าตรงไปได้อร่อยบาทเดียวก็ไปได้นะทุกคนนะ โอเคไหม เดี๋ยวเราจะต้องรีบไปเพราะเราทิ้งกระเป๋าเอาไว้สามใบใหญ่ๆตรงที่อ๋อร้านอันนี้หาซักรีดโอทาริอาหารจะมีคนขโมยไปไหมไม่รู้แอบตั้งเอาไว้ทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดหิ้วมาทางนี้มันจะแบบหนักไง นี่ฮะร้านเทสเทสโกโก้ทุกคนเจอแล้ว เจอแล้วจ้าเทสโกโก้ทุกคนนี่ไง อยู่หน้าโรงเรียนเทศบาลสี่นะฮะเมื่อวานเรามาแล้วรอบนึงนะทุกคนติดใจมาอีกจ้ะทุกคนจ้ะนี่ฮะน้องก็ตกใจมากนี่ฮะโกโก้เข้มข้นนะฮะเมนูโกโก้ที่จะสุขภาพมากๆเข้มมาตั้งแต่ชาติที่แล้วอุ้ยน่ารักจังเลยดูโลโก้ก็สิทุกคนนี่น้องก็อยู่ตรงนี้ฮะขายดิบขายดีนะฮะเราต้องมาช่วงแบบนี้ฮะไม่นั้นเดี๋ยวคนคิวจะยาวนะฮะตรงนี้จะเป็นเอ่อห้าแยกนะฮะห้าแยกเอ่อสวนสาธารณะทุกคนจะมี Bluebird Cafe ใครจะไปนั่งเป็นอาหารแบบเป็นเรื่องเป็นราวตรงนี้ได้เลยนะฮะตรงนี้จะเทศบาลสี่ไปนี่ก็จะไปวัดศรีชุมทุกคนตรงไปก็จะเป็นวัดเอ่อพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามไปไม่ไกลนะเดินไปเรื่อยๆเปื่อยๆไปผ่านสะพานไก่ขาวสะพานอ๋อรัศดาภิเษกอะทุกคนอย่านี่ฮะห้าแยกตรงนี้ก็จะมีหัวหัวขาหมูอร่อยที่สุดของลำปางขอบอกที่อื่นไม่เท่าเลยฮะที่อื่นอร่อยแต่ที่นี่อร่อยจริงคุณภาพจริงทุกคนอันนี้เราแบบบอกต่อเห็นไหมเราเน้นย้ำความอร่อยเรากลับมาอีกรอบหนึ่งที่เทสอ๋อโกโก้มีเมนูโกโก้เลมอนโกโก้กล้วยนะฮะดูสิทุกคน อืมเลิศมากเลยนะฮะ พี่ขอหวานกลางๆขอใส่น้ำแข็งเยอะหน่อยนะลูกนะจ้ะ นี่ฮะ เลิศมากนี่ฮะเส้นนี้ทุกคน จำง่ายๆห้าแยกมีอยู่ที่เดียวของประเทศก็คือห้าแยกลำปางหอนาฬิกาทุกคนถ้าตรงไปนู้นตลาดอัศวินใช่ไหมไปศรีประเสริฐเพลสแต่เราเลี้ยวซ้ายฮะทุกคนเลี้ยวซ้ายก็จะมีก๋วยเตี๋ยวป้าเอ่อลุงโย่งอะไรต่างๆตาโย่งอะไรนะฮะแล้วก็ไปเอ่อ อะไรนะ กานต์รวีเพลสทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปรถไฟเลยฮะเราต้องรีบฮะเพราะระวังกระเป๋าไว้ไม่ได้ฝากใครด้วยนะฮะทุกคนกลัวหายมากๆเลยถ้าหายแล้วเนี่ยอ๋อนี่หาไรเดอร์มาแล้วทุกคนเราต้องรีบฮะนี่โอ้ปลาจุ่มนะฮะตรงนี้ก็จะมีของกินของอะไรตอนเย็นๆมาได้เลยทุกคนจ้ะโกโก้เข้มจ้นนะฮะทุกคนนี่ อ่ะดูซะ นะฮะ อ่ะอันนี้ อันนี้จ้ะทุกคนโกโก้ นะฮะเวลโนนโกโก้เข้มข้นนะฮะ นี่อย่างดูสิน่าทานมากๆเลยทุกคน นะฮะ เลิศมากนะฮะนี่มีของกรุบกริบด้วยนะทุกคนร้านนี้มีขนมดอกกลีบลำดวนนะฮะ เบเกอรี่เบเกอรี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชาเขียวมัทฉะทุกคน น่าทานมากเลยทุกคนดูสิ เลิศมากสดๆกันเลยนะฮะ Taste นะฮะ Taste โกโก้ เอาพี่สะกดผิดเหรอ เนี่ยพี่เขียนโกโก้เป็น C O แล้ว C O A C O จริงๆมัน C O C O A ข้างหลังเนาะเออบางทีมันก็คล้ายกันมากเลยนะเราก็แบบอู้ที่ขนาดฉันแบบภาษาอังกฤษฉันก็แบบใช้ย่อยนะฉันยังเผลอสะกดผิดเลยทุกคนโอ้ยโกโก้อ่ะต้องออกเสียงแบบโกโก้อ่ะนะฮะนี่ฮะทุกคนมีอเมริกาโน่ส้มส้มด้วยนะฮะทุกคน มีกี่สาขาลูก ที่ไหนอีกสาขาหนึ่งคะ สาขาพระบาทพระบาทที่ไกลจากที่นี่กี่กิโลได้กี่เมตร ประมาณ สักประมาณสองโลอะไรประมาณแถววัดพระแก้วปะ พระบาทอะไรทำไมพระบาทพระพระพุทธ ตรงนั้นไม่มีวัดอะไรดังๆลูก
ทางสนามบินนะคะ
อ๋อทางไปสนามบินทุกคนจะมีอีกสาขาหนึ่งนะฮะ Taste โกโก้ทุกคนดูโกโก้สินะฮะที่เขาใช้ทำช็อกโกแลตจากทุกคนจากสาขาพระบาทอันนี้อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่นี่หาอยู่หน้าเอ่อหน้าสวนสาธารณะเอ่อห้าแยกนะลำปางเลยนะหอนาฬิกาลำปางจากทุกคน นี่ฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเราไปแล้วร้อนมากๆเลยทุกคนจ้ะ ร้อนๆต้องกินเย็นๆ Taste โกโก้แบบนี้เขาก็มีเมนูหลากหลายมากกาแฟกาแฟชาเย็นชาเขียวฮะมัทฉงมัทฉะมอคค่ามีหมดอเมริกาโน่น้ำผึ้งอเมริกาโน่ส้มอะไรประมาณเนี้ยนะฮะนี่อ่ะทุกคน เย็นๆแล้วร้อนก็มากินได้นะฮะ เลิศมากอยู่ใกล้กับ Intra Outlet เซรามิกตรงนี้เราจำง่ายๆนะฮะโอเคเลยใกล้กับห้าแยกแล้วก็ใกล้กับเอ่อ หัวขาหมู อ่าตรงนี้เรียกว่าหัวขาหมูนะฮะเลิศมาก แล้วก็เนี่ยฮะบรรยากาศลำปางเดี๋ยวต้องรีบไปตรงนี้ลำปางพลาซ่าทุกคนตรงนี้เขาเรียกลำปางพลาซ่าเยื้องๆเลยแล้วก็ทางไปวัดศรีชุมวัดโอ้วัดดังมากวัดศรีชุมนะฮะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปแล้วทุกคนจ๋า เออเนี่ยฮะทุกคนน้องก็บริการล้ำเลิศมากนะฮะมีที่นั่งตรงนี้ให้รอได้นะฮะรายดงไรเดอร์มาตลอดต่อเนื่องจ้าทุกคนจ๋า เดี๋ยวสงกรานต์มาก็ที่มีงานสลุงหลวงค่ะทุกคนเจ็ดเอ่อรู้สึกจะมีสลุงหลวงแปดเก้าเป็นต้นไปนะฮะถึงช่วงเทศกาลถึงวันที่สิบหก เมษายนเลยทุกคนนะฮะมาเที่ยวมาพักที่บ้านนะบ้านแม่หรือไม่ก็การระวีรีสอร์ทศรีประเสริฐเพลสหรือว่าลำปางเวียงทองแถวนี้ก็ไปกินอาหารเช้าที่ร้านโจ๊กเจ็ดห้าเฮงเฮงตรงนั้นก็อร่อยแซ่บแซ่บแซ่บนะฮะแล้วก็บ้านข้าวซอยก็จะอยู่ตรงศาลเจ้าแม่สุชาดารามทางไปออกค่ายสุรศักดิ์มนตรีแล้วก็ได้ไปแวะพักบ้านป่องนักหนูเคยรู้จักไหมบ้านป่องนักเคยไปไหม บ้านป่องนักอยู่ทางไปค่ายสุรศักดิ์อะที่ในหลวงรเก้ากับรเจ็ดแต่ลูกเคยมาประทับที่นี่มีกษัตริย์ในโลกแค่สองพระองค์ที่มาประทับแล้วก็เป็นสถานที่ location ถ่ายละครหนึ่งในซวงกับเรื่องเทพบุตรจุฑาเทพไงป่องนักอะ สวยมากเลยนั่นแหละพี่ไปพักที่รีสอร์ทณบ้านแม่ก็เลยได้เห็นตรงนั้นพอดี ก็เลยได้ไปได้โชคดีมากเลยได้เห็นสถานที่สวยๆทุกคนโอเคใครแวะมานะฮะเทสโกโก้ฮะนะฮะอุดหนุนน้องๆเขาทำมาหากินขยันขันแข็งแล้วก็ประสบความสำเร็จขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ